ประเด็นที่รู้สึกว่าจะฮอตฮอตมากๆก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นในรายการพี่ยุทธ
อืม
กับประเด็นเรื่องทหารคุณผู้ชมคือว่ากันด้วยเรื่องว่าคุณจิรายุห่วงทรัพย์ครับผมดาวสภาของเราเนี่ยนะครับผมโต้ก้าวไกลขอเข้าไปดูบ้านประยุทธ์ไม่งามเพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยนะครับเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองครับ
โอ้เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
อันนี้เป็นคำพูดที่คุณจิรายุ
คุณจิรายุบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมืองพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่นักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเหรอครับ
ใช่ คนเดียวกัน คนเดียวกัน แต่เมื่อเช้านี้คนพิมพ์เข้ามาเยอะมาก
ตายแล้ว ว่า
คุณเป็นใครคายคุณจิรายุออกมาเดี๋ยวนี้ ในสมัยเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็ผ่านมาไม่นาน
อืม
นะครับผมคุณจิรายุเนี่ยนะครับก็เคยอภิปรายคุณประยุทธ์เนี่ยอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นคนตั้งฉายานะครับผมนักกู้ให้กับคุณประยุทธ์ด้วยนะครับผมเป็นคอลเลกชันกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมตั้งกันแบบเป็นซีรีส์นะคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นบิดานักกู้
อืม หนึ่งแล้ว
ต่อมาก็เป็นนักกู้แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
สองแล้วนักกู้
นักกู้มาอีกแล้วหลังจากนั้นซีรีส์ต่อไปมาเป็นนักกู้แห่งมหาเอเชียบูรพาครับ
โอ้โหครับผม
โอ้โหแน่นๆทั้งนั้น
ซึ่งตอนนี้มีคนแซวว่าโอ้โหอดีตเนี่ยพลเอกประยุทธ์อาจจะเคยเป็นนักกู้แต่ว่าตอนนี้คุณจิรายุนี่กลายเป็นนักเก็ตไปแล้วหรือเปล่า
โอ้หอมอร่อย
หอมอร่อยเลย
หอมอร่อยเคี้ยวง่าย
เฮ้ยทำไมถึงเคี้ยวง่ายอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีกระดูกเลยแต่ว่าประเด็นที่เราอยากพูดถึงตรงนี้นิดนึงก็คือว่าการที่แบบว่าคุณจิรายุเนี่ยและจริงๆก็ย้อนกลับไปก็ต้องเป็นประเด็นของคุณสุทินก่อนหน้านี้ด้วยนะ
อืม
ที่เคยบอกใช่ไหมว่าถ้าเป็นก้าวไกลเขาได้เป็นเขาจะทำเหรอ เขาจะกล้าทำเหรอก็เคยลักษณะแบบนี้วันนี้คุณจิรายุก็มาบอกตั้งแต่ต้นรายการเลยว่าผมเชื่อว่าถ้าก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลก้าวไกลก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
อ่า เออ ก็คือสไตล์เดียวกับเพื่อไทยที่ทำอยู่ตอนนี้แหละ
ใช่ที่เพื่อไทยทำอยู่ตอนนี้
ก้าวไกลถ้าเป็นรัฐบาลก็ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
อันนี้คุณจิรายุพูด
อ่ะ
นะครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาคิดจริงๆเหรอว่าเขาจะเป็นรัฐบาลได้ตลอดไป
อืม
แล้ววันใดก็ตามที่พรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นฝ่ายค้านมันจะน่าตกใจแล้วก็น่าเสียดายนะครับว่าแม้กระทั่งสิ่งที่คุณค้านคนก็จะไม่เชื่อ
อืม
เพราะคนจะตั้งคำถามว่าเอ้ยไอ้ประเด็นค้านรอบนี้นี่เอาจริงปะ
เออ
ใช้ไหมอันนี้ใช้ไหม
นั่นน่ะสิ
ที่ค้านรอบนี้นี่ใช้จริงไหม
อืม
หรือว่าจะเป็นเหมือนตอนที่ไปเป็นรัฐบาลแล้วก็บอกว่าก็เรามาเป็นแล้วก็ต้องทำแบบนี้คนอื่นเป็นก็ต้องทำเหมือนกัน
คืออารมณ์ว่าค้านแค่ตอนเป็นฝ่ายค้านใช่ไหม
ใช่เพราะตอนนี้มัน
แต่ถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ต้องใช้วิธีอื่นใช่ไหม
ใช่
เออ